สนสามนั้นมีพื้นที่มากที่สุดนะครับและมีประชากรมากที่สุดเช่นเดียวกัน เราก็คาดหวังว่า
ของหน่วยงานในสังกัดตำรวจแห่งชาติ บัดนี้ได้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนให้กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามมีอำนาจหน้าที่ในการป้องกันปราบปรามและสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สิริพานิชอธิบดีอัยการภาคสี่ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยไม่คำนึงถึงขอบเขตของกฎหมาย
สอง หนึ่ง
ทางเทคโนโลยีสามปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร จับจับคนร้าย
คนที่ไหนฮะ โอ้สบายเลยอยู่แถวนี้ไม่ช่วย
คนที่เราอยากได้ ข้อมูลนี้จะกลับหน้าแล้วไปครับ
จับใครตัวที่เรามี บริการประชาชนทำเป็นแบบฟอร์มทำเป็น ทำเป็นแพลตฟอร์มไว้ แล้วก็รู้ไปว่ามันจะเพิ่มขึ้น ผู้จัดการจะต้องเข้าไปประชุมแล้วก็แถลงผลการปฏิบัติให้พระท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคตชทราบก็จะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับให้ให้นี้ นะครับมันก็ง่ายขึ้นเงินเก้าร้อยบาทสำหรับเด็กอายุสิบขวบนั้นออโต้นะครับสามารถรับอะไรก็ได้พอเขียนว่าเป็นเรื่องทุนการศึกษาเด็กก็กดเข้าไปดูเด็กดูว่าเด็กถูกหลอกอย่างไร อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็จับ
ไปถึงระดับรากหญ้าตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการในการนี้ผมก็
ข้อความต่างๆเป็นลับและไม่ลับ พวกที่เป็นอาชญากรก็จะเอานำมาใช้เป็นผู้บังคับการ ปราบปรามการค้ามนุษย์
ท่านบอกว่าให้นำสื่อที่เราจะลงในเขตพื้นที่ของเขาจะลงให้เราทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็สื่อในส่วนของ
ตั้งสำนักงานในระดับภูมิภาคที่ขอนแก่นตรงนี้ครับ หน้าที่การทำงานแล้วก็ขอบเขตความรับผิดชอบนะครับ
อย่างที่ ในวิดีทัศน์ก็บอกไปแล้วนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะครับก็จะเป็นความรับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนในการเทคโนโลยีที่สามโดยมีพลตำรวจตรีอมสินตารุ่งเรืองและก็กำลังพลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนายนะครับยังไม่เต็มอัตรานะครับในในช่วงเวลานี้เราจะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเต็มครับแต่ว่าเราก็พร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะต้องการ สร้างสร้างความตระหนักรู้นะครับให้กับประชาชนนะครับซึ่งทุกวันนี้เราอยู่กับเทคโนโลยีทุกวันเราถือมือถือเรามีมือถือเราเข้าอินเทอร์เน็ตได้เราเข้า Google เราเข้าไปท่องในโลกไซเบอร์ได้ซึ่งเป็นโลกที่ ที่ทำให้เรารู้สึก worldwide หรือว่ามีความทันสมัยแต่บนความทันสมัยมันก็เป็นเป็นอันตรายซึ่งอาจจะถูกให้ถูกหลอกเข้าไปใน อาชญากรรมต่างๆเช่นการลงทุนนะครับหรือที่ได้ยินกันประจำคือการกู้ยืมเงินนะครับการเล่นการพนันออนไลน์การเข้าไปเล่นเกมต่างๆซึ่งทำให้เด็กเล็กเนี่ยครับโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนยุวชนซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเรามองแล้วแล้วมองเป็นเป็นหลักของกองบัญชาการนี่เลยคือการ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนยุวชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งเราต้องการความร่วมมือจากสถาบันครอบครัวนะฮะซึ่งถือเป็นว่าเป็นสถาบันหลักนะครับในการที่จะสร้างให้สังคมนี้น่าอยู่ครับ
เห็นพฤติกรรมในการหลอกลวงทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นในอีสานนะครับท่านไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือจะเป็น message เข้ามาอย่างเงี้ยครับตรงนี้เราต้องเข้าไปเน้นย้ำในอีสานเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ใช่ครับในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เรามีการประชาสัมพันธ์ผ่านจอ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตามหมู่บ้านอบตอบจนะครับเรามีความร่วมมือ นะครับในภาคของฝ่ายปกครองนะครับที่จะทำการ ใช้คำว่า short message หรือว่าเป็นการสร้างวิดีโอสั้นๆนะครับเพื่อให้ ผู้ที่ผ่านไปมาเนี่ยท่านจะเห็นว่าตามแยกต่างๆในเริ่มมีแล้วนะครับท่านแค่อ่านสั้นๆเช่นคำว่า คลิกก่อนคิด นะครับเช็คก่อนโอนหรือหรืออย่างเช่นไม่รีบไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนคือไม่เชื่อก่อนนะครับแล้วก็อย่ารีบครับและเมื่อท่านไม่โอนท่านก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเพศนี้ อาชญากรรมเพศนี้ต้องการอย่างเดียวคือต้องการเงินของท่าน นะครับไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับต้องการให้ท่านเป็นเหยื่อเมื่อท่านเข้าไปแล้วนะครับโอนเงินอย่างล่าสุดที่เรา อาจจะไม่ได้เกิดในพื้นที่ภาคภาคอีสานนะครับไปเกิดในพื้นที่ภาคเหนือก็คือกำแพงเพชรที่ยิงตัวตายนะครับก็เกิดจากการกู้ยืมเงินจากแอปต่างๆจากจากเว็บต่างๆนะครับจนเป็นเหตุให้เกิดการอธิวาตกรรมก็คือการฆ่าตัวตายของของผู้ที่เสียชีวิตไปคือคุณจิระขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าทำให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาถึงตัวเราได้ง่ายส่วน เอส เอ็ม เอส เรามีการประสานงานกับกสทช.นะครับตอนนี้เราสามารถที่จะรู้ว่าใครก็ตามที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เมื่อก่อนที่อาจจะไม่ทราบณวันนี้เรารู้แล้วว่าใครส่ง เอส เอ็ม เอส จากเครื่องไหนไม่ว่าจะเป็นระบบเหมาเหมาเหมาส่งนะครับเพราะจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเครือข่ายคือห้าโอเปอเรเตอร์ นะครับรวมถึงทีบอร์ดแบนด์ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True นะครับพวกนี้ จะเป็นการเหมาส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็จะเชิญชวนให้ท่านเนี่ยกดลิงก์กดแชร์เมื่อท่านกดลิงก์ท่านก็อาจจะเป็นเหยื่อนะครับในการเล่นการพนันในการถูกหลอกให้ไปโอนเงินหรือถูกแฮกเกอร์เข้าไปเป็นต้นครับ
พฤติกรรมเมื่อสักครู่หมายถึงว่าเป็นการ ที่กลุ่มขบวนการนี้ไปใช้บริการกับค่ายต่างๆใช่ไหมครับ
ก็เป็นการเหมาธรรมดาก็การซื้อใครก็ซื้อได้ครับซื้อเหมานะครับซื้อเหมามาเลยเหมามาหนึ่งหมื่นข้อความเท่าไหร่เดือนหนึ่งเท่าไหร่เดือนละพันเดือนละห้าร้อยเดือนละสองสองพันก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะ ซึ่งมีมากอย่างเมื่อวานนี้ ที่เราจับเนี่ยที่เชียงใหม่นะครับเห็นได้ชัดว่ายังมีความหละหลวมของการขายเบอร์นะครับเบอร์พวกนี้จะเป็นเบอร์ที่โทรไปแล้วก็ไปรบกวนท่าน นะครับอย่างเช่นดูคนคนหนึ่งเนี่ย นะผมจำได้ว่านามสกุลคำแปร สามารถซื้อเลขหมายเนี่ยทั้งหมดสามร้อยเลขหมาย นะครับสามร้อยเลขหมาย นะท่านว่าคนคนเดียวจะซื้อไปเพื่ออะไรครับแสดงว่าเขาซื้อไปเพื่อประกอบอาชญากรรมแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ